หลังเล็ก รุ่นปล่อยสระครับรุ่นนี้ โอเคครับ ลอบเราอยู่นี่หลังหนึ่งนะครับ แต่อยู่ใต้น้ำ แต่เดี๋ยวลงไปดูกัน จะเจอไหม สภาพจะเป็นยังไง เฮ้ยเจออุ้ยไม่เบายังอะ โอ้โหยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงนะครับ ไปหาลอบกันครับ เมื่อเช้านี้เราไปเจอสองหลังนะครับ <laughs> สภาพก็ขาดครับ ไม่สิ เจอสี่หลัง เอาขึ้นมาได้สองหลังครับ อีกสองหลังยังอยู่ในตม ก็ต้องรอน้ำแห้งอีกก่อนครับ ค่อยเจอ ไปเรา ยามลอบกันครับ โอ้ย ยามลอบแล้วก็ไปดูลอบด้วยนะครับ พวกที่จมน้ำ ไปดำน้ำดูครับ แต่บางหลังก็ถมก็ทิ้งไว้ก่อน รอน้ำแห้งครับ ไป หลังแรกนอนตายรอเลย ไม่ตายอ่ะ อ๋อหัวเข้า หรือเปล่าอ๋อไม่นี่แต่ตายครับ ไม่หัวก็ไม่เข้าปลานิลหนึ่งตัวครับ ฝากไว้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ น้ำโขงแห้งลงเยอะเลยนะครับ เป็นสัญญาณที่ดี มาลุ้นกันครับ มีตัวไหม โอ้ปลานิลปลาปักเป้าครับโอเคครับ โอ้ยมีปลาพายครับ โอ้โห นี่ครับ ตายซะแล้ว มีไหม ปลานิลครับ ปลานิลสองตัวโอเคครับ ลอบโยนครับ มีตัวไหม โอ้ย โอ้ประมาณครับเอา ก่อน โอ้ย ชิบ โอ้หางมันติด หลุดละ โอเคครับ ไม่เงียบจังวะ มีแต่ปลานิล ปลานิลเอานะตอนนี้เอาไป พอดีมี คนอยากได้ไปปล่อยสระ ก็เลยเก็บสะสมไว้เพื่อน แบบเป็นๆเลยครับ เป็นๆเลย เนี่ยเห็นไหมมีแต่ปลานิล เอาก่อน เดี๋ยวไปข้างหลังนะอย่า ไปอย่าไปอย่าไป อย่าไป นี่แน่ไม่ให้ไป โอเคครับหลังนี้ย้ายดีกว่า มันเงียบ แต่เราย้ายออก เงียบแท้ เงียบแท้ๆเด้อ เฮ้ยไม่มีปลาเลยมีแต่ปลาปักเป้า โอเคครับ ขาดหรือเปล่าเช็คก่อน มีไหม ปลาบูหนึ่งตัวโอเคครับ เงียบจริงๆเงียบจริงๆ <laughs> 3 ตัว โอ้โหปลาบูกับปักเป้าครับ โอเคเลย ไม่โอเคแต่ปักเป้านี่แหละ โดนตะข่าย5 เซนนี่ก็ ใหญ่อยู่นะครับ โอเคครับหลังนี้ เห็นหนึ่งละ ลอบเราอยู่นี่หลังนึงนะครับ แต่อยู่ใต้น้ำ แต่เดี๋ยวลงไปดูก่อน จะเจอไหม เห็นหลักแล้ว แต่ จะอยู่แต่หลัก หรือเปล่า มาดูกันต่อ ยามันที่มีก่อน รอน้ำแห้งอีกก่อนนะค่อยไปดูใหม่ โอ้ปลาคังครับ ปลาคังโอ้ตัวสวยเลย สีอย่างสวยเลยครับ ไอ้คังเรา คังเล็ก รุ่นปล่อยสระครับรุ่นนี้ โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ หลังสุดท้าย มีโตบ่อ โอ้ปลาปากหนึ่งตัวไม่ใช่สิ ปลาอะไรปลาหมักบ้านนะเขาเรียก ปลาเปลี่ยน โอเคครับ หลังสุดท้ายเรา งานครับ ปลานิลกับปลาคังครับแล้วก็ ปลาบู่แค่นี้ครับ ผลงานเรา ก็โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวเราไปหาลอบกันก่อน ก่อนจะกลับ ไปแวะดูลอบก่อน ตรงไหนมัน น่าดำหามั่งโอเคครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ แล้วหนึ่งหลัง สภาพจะเป็นยังไง เฮ้ยเจออุ้ยไม่เบายังอะ โอ้โห ยังดีๆอยู่เลย เยี่ยม สภาพยังรอดครับ ไม่มีขาด โอเคหลังนี้ ใส่ไว้ที่เดิมเลย รอดตัวไป ดีใจที่นายยังรอด โอเคครับ เจอแล้ว